พ่อลูกเขาเล่นกัน ฟิน อย่างมีความสุข ฟังเสียงก็เดี๋ยเวลาเขามีความสุข เวลาเขาฟิน เสียงอย่างดัง เอ้ยอุ้ย มีการ action ให้อีก แต่หางนี่ไม่ลืมกระดิกนะ เอาใหญ่เลย เอาพอชมก็ รักกันจริง พ่อลูกคู่นี้ เฮ้ย นอนเก้าอี้ประจำตำแหน่งเขานะเนี่ย ชาติที่แล้วต้องเกิดเป็นคนน่ะ เป็นผู้จัดการหรือเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งที่ทำงานเกี่ยวกับนั่งเก้าอี้อ่ะ เพราะเขาชอบมากเก้าอี้ตัวนี้ ถ้าว่างนี่กระโดดควับขึ้นมานั่งขึ้นมานอนขึ้นมาเล่นเลย ใครจะทำงานใครจะใช้เก้าอี้นี่ไม่สน เก้าอี้ข้าใครอย่าแตะทำนองนั้นเลย Hat sie Zecken? มีเห็บไหมเนี่ย ต้องถาม
Sie hatte heute unter, nee, gestern hatte sie unter ihrem Mund. Aber ich habe heute nicht mehr gefühlt, wahrscheinlich schon weg.
เมื่อวานนี้เขาเห็นเห็บตัวหนึ่ง เขาก็เอาออกให้ ก็ตามภาษาแมวอะเนาะ ไปเดิน ไปนอนเล่นตามหญ้าเนาะ ตามกอหญ้า ตามทุ่งหญ้า ตามใบไม้ ก็เลยได้เห็บกลับมาบ้าน วันก่อนก็ได้มาตัวหนึ่ง โอ้ย ไม่รู้จะเอาออกให้ยังไง พากันตื่นเต้นใหญ่เลย ปกติก็เราก็ไม่ค่อยเห็นเห็บอะเนาะ อยู่เมืองนอกนี่ แต่ว่าถ้าอยู่บ้านเราเมืองไทยมันก็มีเห็บเยอะเนาะ ทีนี้ที่นี่แมวได้เห็บมาตัวนะ โอ้ย พากันตื่นเต้น ไม่รู้จะเอาเห็บออกจากตัวแมวยังไง ถ้าเป็นบ้านเราก็ดึงทิ้งไปเลย แต่ที่นี่เขาฝรั่งอะเนาะเขาต้องมีอุปกรณ์การอะไรการถอนเห็บเขาเรียกเนาะ ไปหาซื้อก็หาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไปก็มีอุปกรณ์ถอนเห็บออกมาจากตัวคนตัวสัตว์นะคะ เพราะว่าเห็บเมืองหนาวเนี่ยจะเป็นเห็บมีพิษแล้วก็อันตรายกว่าเห็บอากาศเมืองร้อนเยอะ หลายคนที่โดนเห็บกัดเนี่ยเสียชีวิตนะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องจริงไม่ใช่เรื่องเล่นๆ เพราะว่าเห็บที่นี่เขาปล่อยสารอย่างหนึ่งออกมา จะทำให้คนที่โดนเห็บ กัดเนี่ย ทำให้กล้ามเนื้ออ่อนตัวนะคะ เพราะฉะนั้นเขาจะไม่เก็บ เห็บที่มันอยู่กับตัวแมวหรือว่าตัวคนเนี่ยออกกับมือนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นบ้านเราที่ประเทศไทยเนี่ยเราก็หาเห็บให้หมาให้แมวเนาะเราก็หากันเอง แต่เมืองนอกนี่เขาไม่หาให้นะคะ ต้องมีอุปกรณ์ในการเก็บ เห็บ อุ้ยดูเขานอน อุ้ยอุ้ยเขานินทาตัวเองนั่นแหละ เขานินทาเจ้าของนั่นแหละ นั่นน่ะว่าสิดาลวิสเคน เดี๋ยวนี้
Schmutz, Füßchen.
ชมุดเออ
Ich glaube nicht, dass Zecken auf Füße gehen.
ตีนสกปรกว่ะฝนตกไงเขาก็ออกไปข้างนอก ก็เพิ่งเข้ามานอนเนี่ย สบายใจเกิน
Der ist schon noch schmutzig.
เขาอย่างฟิน เอ้ยไม่ให้เล่น
Ist der.
ไม่ให้เล่นเท้าของเขาด้วยนะเขาเขิน ดึงเท้ากลับเลย รู้เรื่องทุกอย่าง บางครั้งบอกให้ action เนี่ยเขา action ด้วยนะ เอ๊ะ ดู ดูนอน คุณผู้ชายขาวของเราเนี่ยเป็นคนรักแมวมาก ก่อนหน้านี้เมื่อประมาณ10 ปีก่อนนะเขามีแมว อีกตัวหนึ่งนะคะ ชื่อ ไวซี่ สีขาวทั้งตัวเลยขาวเหมือนหิมะ เขาเลยให้ชื่อว่า ไวซี่ ไวซี่ก็คือแปลว่าสีขาวเนาะคือขาวขาว แล้วก็อายุประมาณ น่าจะประมาณ 7-8 ปีนะ แล้วเขาก็ป่วย แมวเขานี่ ป่วยเป็นโรค มะเร็ง มะเร็งนะคะ เขาพาไปหาสัตวแพทย์ แล้วแมวก็ตายไป ตัวเขาเองนี่ ไม่อยากจะบอก ไว้ทุกข์ให้แมว7 วันนะคะ ใส่เสื้อ สีดำนะคะ เสื้อแขนยาวนะคะ เวลาไปทำงาน ใส่เสื้อแขนยาว ใส่สูท แล้วก็ผูกเนคไทสีดำ ไว้อาลัยให้แมว7 วัน เป็นเรื่องที่แบบแปลกประหลาดมหัศจรรย์มากนะคะ เขาก็บอกว่าเขารักแมวมาก รักเหมือนลูก เหมือนลูกเขาคนหนึ่งนะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่อง แปลกใหม่สำหรับเราอีก เพราะว่าเราก็เป็นคนรักแมวอยู่ ก็รักตามภาษา ตามภาษาเราอะเนาะตามภาษาคนบ้านๆน่ะที่ชาวบ้านทั่วๆไปที่มีแมวเลี้ยงไว้ที่บ้าน 4-5 ตัวก็ทำหน้าที่แค่ว่าเอาข้าวให้แมวกินเนาะเอาข้าวเอาน้ำให้แมวกินก็อาจจะอาบน้ำให้บ้างก็แค่นั้น แต่ฝรั่งเนี่ยเขาก็รักแมวเขาก็รัก เป็นสมาชิกคนหนึ่งของบ้านน่ะเนาะ อุ้ย หลับสนิทแล้วถูกกล่อมถ้างั้นนอนหลับซะนะไม่กวนละ ฝันดีจ้า จ้าจ้าไปแล้วจ้า